สักกาเรหิตัง
สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีพี่พี่
ชยภูมิธานียานัง
เอฟ ซีทุกท่านจ้าวันนี้ตีพาทุกคนมาชมนี่ค่ะทุกคน
ชยภูมิธานียานัง ปัทมะ
ตีแล้วเป็นเห็นแล้วแบบ
ปัทมะ
เป็นตาสะออนมากๆ
อิส ริยะ
เป็นบุญตาบุญวาสนานะคะ
อิส ริยะ
ทุกคน
ปะริสะคุณังปะริสะคุณัง
สะออนนะ สะออนคักสะออนแน่อีหลีนะคะ
อภิปูชยามะ
ทุกคน เห็นแล้วแบบโอ้
อภิปูชยามะ
ยความสวยความงามความอลังการงานสร้างนะคะ
ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำบายสีได้นำบายสี
เพิ่นแบบ ฝีมือเพิ่นอะ บอกได้เลยว่าฝีมือนี้สุดยอดนะคะ
พร้อมเครื่องสักการะพร้อมเครื่องสักการะ
ทุกคน เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะทุกคนอุ
เพื่อน้อม ที่ชอบด้วยธรรม
้ยอะไรจะสวยงามขนาดนี้เยอะแยะ
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง
มากๆนะคะ ก็เรียกว่าพานบายศรีหรือเปล่าวันนี้นะคะ
ทุกๆคน
ทุกคนพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่นี่งานบุญเดือนหกนะคะงานบุญประเพณีประจำปีหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิโอ้ยวันนี้นะคะ
เทอญ ทุกๆคนเทอญสาธุสาธุ สาธุ กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินำ พาน
ทุกคน
บายสีนะครับ
ไม่อยากจะพูดนะคะ ความสนุกความมันความฮาความ
ไปวางไว้ติดขบวน บายสีใหญ่ประจำปีของเราครับ
ครบรสอะค่ะทุกคนตากแดดตากลมตากฝนนะคะยังไม่ได้ตากแต่หมอกนะคะทุกคนเนาะ
ผ่านเลยครับกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่า ท่านนายกเทศมนตรี
นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นวันที่มีความสุขอีกวันเลยนะคะทุกคน
ท่านประธานคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อและ ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เป็นตัวแทนลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล
สุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะ
กว่า
แบบอิ่มทั้งท้องนะคะ
หนึ่งล้าน
ทุกคนโอ้โหวันนี้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือพานบายศรีนะคะพานบายศรีประจำอ่าเขาเรียกว่าประจำ เมืองหรือเปล่าประจำเมืองประจำจังหวัดประจำอำเภอก็แล้วกันเนาะทุกคน
เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ
และก็ มีพานบายศรีเยอะมากนะคะ
ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี
หนึ่งเดียวในโลกนะคะทุกคนหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในไทยนะคะแล้วก็
เป็นความรู้สึกเป็นความสุขที่ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแล
ที่จัดขึ้นหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ
ได้ร่วมกัน พูดมาแล้วน้ำตาจีไหล
งานประจำปีบุญเดือนหกงานเจ้าพ่อ
ใช่แล้วค่ะ
พูดมาแล้ว
อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อพญาเลนะคะ
ตั้งแต่วันแรก ที่เราได้ร่วมพิธี
โดยมีการเดินขบวนที่ใหญ่และยาวมากๆในประเทศไทยระยะทางประมาณหกกิโลเมตรนะคะทุกคน
เปิดบายศรีเปิดประเพณีแห่บายศรีเป็นประจำปีหกของเรา
แต่ว่าตอนนี้เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิของเรา
สวยงามอลังการสุดๆนะคะบอกได้เลยว่าฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ซึ่งท่านก็จะได้เห็นปรากฏการณ์แห่งบารมีขององค์เจ้าพ่อพญาแลของเราแม้กระทั่งวันนี้
ฝรั่ง ฝรั่งเห็นแล้วยังตะลึง
นะคะ ในขบวนแห่ที่ท่าน
วันนี้นักท่องเที่ยวบอกได้เลยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะฝรั่งนะคะ
ร่วมขบวนแห่ ตลอดเส้นทาง
ทุกคน
หกกิโลเมตร
เยอะนะ เยอะขนาดเลยนะคะ
สายฝนโปรยปราย ชุ่มฉ่ำนะคะเพื่อ
แบบ บางคนก็เดินขบวนบางคนก็ยืนดูแบบโอ้ย
ลดความร้อนของอากาศ ซึ่งโดยจริงๆแล้วถ้าดูตามพยากรณ์อากาศวันนี้
สางสนสางหรือว่า รถแห่ตีนับไม่ไหวนะคะรถแห่นี่เยอะมากแบบโอ้ย
อาจจะมีฝน บ้างเล็กน้อยแต่ น้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์เจ้าพ่อพญาแล
ระยะห่างกันไม่ถึงสิบเมตรนะคะทุกคน
ตั้งแต่วันรำถวาย
ไม่รู้ว่าจะฟังอันไหนเป็นอันไหนนะคะแต่ว่า
วันที่สิบสามที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงของค่ะ
บรรยากาศตอนนั้น
ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลที่รักเคารพทุกท่าน
เดี๋ยวไว้ คลิปต่อไปก็แล้วกันคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมาดูงานฝีมือนะคะนี่คืองานฝีมือคนไทยนะคะ
บัดนี้ เป็นเวลาอันเป็นสิริมงคลยิ่ง
ฝีมือที่ปาณีตมากๆบอกเลยว่าใช้ความอดทนความพยายาม
ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง
แบบ ฝีมือขั้นเทพอะคะทุกคน
บายสีอันยิ่งใหญ่
นะ แล้วก็ใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรจินตนาการเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแบบ
ของลูกหลานชาวชัยภูมิ แด่ท่านเจ้าพ่อพญาแล
ภาพการออกแบบการเย็บ
ในความเมตตาของท่าน
การต้องมันต้องแบบรุ่นละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ
ทำให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขจนปัจจุบัน
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศตอนนี้กันก่อนแล้วค่อยคุยกันต่อนะคะ
เหล่ากาชาดที่ ลำดับต่อไปนี้นี้
ไปไปข้างหน้า
นี้นี แสงรุ่งเรืองอันสว่างไสว นำพาลูกหลานชาวชัยภูมิประสบชัย จะจารึกชื่อท่านไว้ ตลอดกาลจิตไว้ มีความรักความผูกพัน ขอเสียงชัยโยโห่ร้องเปล่งเสียงดังๆยังไม่หมด
โอเคนะคะทุกคนสวยงาม
ยังมีอีกยังไม่หมด
มากๆเลยค่ะทุกคนโอ้
คน
ยไม่นึกว่าจะได้มาเจอภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ คนเยอะมากแต่ละคนนี่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไม่มีใครไม่เอาใครมีโทรศัพท์อะยกขึ้นมาเลยนะคะทุกคนถ่ายรูปกันดูเซลฟี่กัน
คนที่เห็น
สุดๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่ความเคารพนี่เป็นการเฉลิมฉลองเป็นประจำทุกปี
ใครมาที่นี่มาไม่ถึงจุดนี้มาไม่ถึง งานเจ้าพ่อพญาแลหรือว่างานบุญเดือนหกจังหวัดชัยภูมินะคะ
ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
นี่คือไฮไลท์งานนี่คือจุดเด่นของงานเลยนะคะทุกคน
เทศบาลเมืองชัยภูมิคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพญาแลและท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิ
คือพานบายสีที่ เย็บด้วยฝีมือของคนไทยนะคะออกแบบด้วยคนไทยนะคะทุกคน
กับว่าไหวเจ้าพ่อกับว่าตามภาษาชัยภูมิจักหน่อยเนาะ และในนามของคณะกรรมการจัดงานครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีตั้งแต่ความสุขอย่าได้มีความทุกข์จังใดมาตอง
ที่ฝีมือบอกได้เลยใช้ความอดทนความพยายามความฝีมือที่ปาณีตมากๆกว่าจะหยิบได้แค่ละ
คันมีแนวมายุ่งดีๆไปอย่ามาจองให้กระหม่องแจ่มจ่าปัญญาล่ำหูเห็น
กว่าจะเย็บหรือว่าประดับประดาแต่ละขั้นตอนต้องใช้ความละเอียด
ให้มีความสุขเหลือล้นคือจังเทพทั้งสวรรค์คือจังองค์เทวันที่อยู่เทิงเมืองฟ้า
มากๆเลยนะคะความอดทนต้องสูงนะคะทุกคน
ขอให้ได้ทุกสิ่งประสงค์หาปรารถนาเงินทองให้หลังมาคือน้ำเด้อพี่น้องเอ๋ยขอบคุณทุกท่านครับ
ถึงจะทำงานฝีมือนี้ได้นะคะไม่ใช่จะทำได้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะการที่จะ
เรามาลุ้นรางวัลตอนนี้มี
ทำได้ ต้องไปเรียนรู้ต้องเรียนรู้เรียนเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะคะถึงจะ
บายสีเนาะ แล้วก็ผู้ดีหลวง หลายท่านสงสัยอาจารย์กฤษณาทำไมบอกว่าผู้ดีหลวงมันคือยังไง
ทำออกมาได้แบบ
ผู้ดีหลวงจังไหนครับ
สวยงามหรูหราอลังการมีชีวิตชีวาแบบนี้นะคะทุกคนบอกได้เลยว่า
หลวงเนี่ยหมายถึงใหญ่ ไม่ใช่เมียหลวง ทางหลวง
ตีเอง เห็นแล้วสุดสุดเลยนะคะสุดแบบสุดยอดแห่งความ
แต่ทำไมขบวนบายสีของเราจึงมีเรื่องของหลวงก็เพราะว่าเจ้าพ่อพญาแลตามประวัติเนี่ย
บอกได้เลยว่าสุดยอดอะฝีมือฝีมือสุดยอดมากๆไม่ว่าจะออกมาใน
ท่าน รับราชการอยู่ราชสำนักเจ้ากรุงเวียงจันทน์เป็นคนดีหรือเทวัน
รูปลักษณ์ลายไหนแต่ละพานสวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ
และแม่บุญมีก็ถือว่าเป็นกุลสตรีเป็นผู้ดีที่มี
พานนี้ก็สวยพานนั้นก็สวยพานนั้นก็งาม งามงามนะคะทุกคนงามสุดๆนะคะ
มีคุณสมบัติของความเป็นกุลสตรี
และทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคน
คนที่เป็นกุลสตรีเขาก็เรียกว่าเป็นผู้ดีหลวงใช่ไหม
แต่ละพานนะแต่ละพานเพื่อนจะ
ผู้ดีใหญ่ผู้ดีเติบผู้เบิ้งเบิ้งจังใดก็เป็นแบบอย่างได้เพราะฉะนั้นเมื่อ
พร้อมแบบเพื่อนเรียกว่าการเกี่ยมเพื่อ
เราย้อนตำนานเจ้าพ่อพญาแล
เตรียมพร้อมการบายสีสู่ขวัญนะคะไม่ว่าจะเป็นบายสี
ย้ายถิ่นฐานจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงข้ามมายังฝั่งขวา
ถ้าเป็นบ้านตีก็จะมีบายสีสู่ขวัญจะมีทั้งบายสีแบบ
การจะมองดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็หันหน้าไปทางน้ำไหลนะครับฝั่งไทยก็จะเป็นฝั่งขวา
ขึ้นบ้านใหม่สู่ขวัญปีใหม่สู่ขวัญ
เมื่ออพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาเนี่ย
อ่าก็เรียกว่าสู่ขวัญเรียกขวัญสู่ขวัญกลับบ้านตัวอย่างคนไปทำงานทางไกลกลับมา
เราก็ถือว่าแม่บุญมีนั้นก็เคย ได้รับใช้ ในใต้เบื้องมุข
เนี่ยเนาะทุกคน
ของกษัตริย์ลาว
ทำงานทางไกลกลับมาก็พ่อแม่ก็ไปบายสีสู่ขวัญเอิ้นขวัญมัดแขนหรือว่าจะออกไปทำงานไกลบ้านไกลซ่องออกไปทำงานต่างประทงประเทศอย่างเงี้ย
กลับมาที่นี่ ท่านก็ยังมาช่วยเจ้าพ่อของเราสร้างบ้านแปลงเมืองและที่สำคัญที่สุด เจ้าพ่อพญาแลนี่ ท่านได้ส่งสวยไปให้กับราชสำนักเวียงจันทร์นะครับที่เขาเรียกว่าส่งสวยผ้าขาว
ก็มีการ พาเพิ่งเรียกว่าการ
คือสมัยก่อนผ้านี่ยังไม่
บายสีสู่ขวัญนะคะสู่ขวัญส่งลูกส่งเต้านะคะ
เวลาจะไปใช้ราชสำนักเนี่ย ยังยังไม่ได้ย้อมเป็นเป็น
อวยพรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนจะมีหมอพรนะคะ
สีขาวเขาเรียกว่าเลขผ้าขาวเลขก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการทอผ้า
หลังจากนั้นจะมีหมอพรมาแต่ว่าการเย็บปักเบนอยู่ที่เมืองไทยตีอุ้ยบอกได้เลยว่าเป็น
นะครับชัยภูมิเนี่ย หลังจากเจ้าพ่อหันมาสวามิภักดิ์ต่อราชสำนักไทยเพราะว่าเป็นประเทศพระราชของไทย
ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกที่ได้เห็นเยอะขนาดนี้แบบเพิ่นตั้งได้แบบสวยงามแบบจัดแบบจัดเต็มมากๆอะค่ะทุกคน
ก็ได้ปรากฏหลักฐานว่า ในสมัยเจ้าพ่อมีเลขผ้าขาวถึงหกสิบคนแต่ละคนต้องทอผ้าขาวเป็นคนละหกผืน
จัดเต็มด้วยความสวยความงามและผู้คนก็มาเยอะนะคะทุกคน
เพื่อส่งให้กับราชสำนักไทยอันนี้บอกเล่าเรื่องราวว่าทำไมชัยภูมิถึง
คนไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนเฉพาะแต่ ท่านที่มาร่วมขบวนเนาะ
มีช่างฝีมืออยู่เยอะแยะก็เพราะว่า
ขบวนแห่บายศรีอะ ตีว่าน่าจะเป็นแสนคนได้
สืบทอดมาตั้งแต่สมัยแม่บุญมี
ไม่ใช่จะ ไม่ได้แค่มาแค่แต่สิบหกอำเภอนะคะทุกคน
ภริยาของท่านเจ้าพ่อพญาแลตอนนี้ก็คงมอบ
มาทั่วประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
เรื่องราวต่างๆที่พวกเราทุกคนเฝ้ารอชมอยู่แล้ว
จากขอนแก่นไม่เฉพาะแต่ชัยภูมินะทั้งขอนแก่น
เราต้องใช้เวลา ค่อนข้างจะรวดเร็วนิดนึงเพราะว่าหมอลำก็รอแล้วตอนนี้มาจองกันแล้วนะครับเชิญเลย
อุบลโอ้ยหลายหลายนะคะมาหลายจังหวัดเหมือนกันนะคะทั่วประเทศไทยอะค่ะ
และก็ประกอบ ท่านผอกองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมอบจและ
แต่ละพื้นที่ก็ มาร่วมงานนะคะเพื่อ
ลา
มา
ความสามารถท่านและก็มาเป็นรองนายกเทศมนตรีเมือง
ดูความสวยงามความยิ่งใหญ่ความอลังการ
ใช่ค่ะ
นะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยจริงๆนะคะการ
ซึ่งเป็นผู้ที่ คร่ำหวอดในเรื่องของพิธีการพิธีกรต่างๆนะคะ
อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบายสี
และเพื่อเป็นเกียรติให้กับคณะกรรมการตัดสินการประกวดบายสี
ขบวนบายสีหรือว่า บายสีเนี่ย <laughs> ที่ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงให้ถูกต้องนะคะทุกคน
คณะกรรมการตัดสินการประกวดขบวนแห่
ถ้าพูดผิดหรือว่าการใช้คำศัพท์ผิดหรือการใช้ศัพท์ภาษาผิดหรือว่าข้อมูลตีอาจจะไม่
และคณะกรรมการตัดสิน
ผู้ดี
ครบถ้วนนะคะ
ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ
ตีเองก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน พูดมาด้วยความตื่นเต้นนะคะทุกคนเห็นแล้วมันตื่นเต้นมากๆอ่ะมันสวยอ่ะทุกคนสวย
ท่านอนันต์นาคนิยมได้ให้เกียรติเป็นตัวแทนลูกหลานชาวชัยภูมิ
มากๆนะคะทุกคน
มอบ ของที่ระลึกให้คณะกรรมการ
สวยงามจริงๆฝีมือนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดนะคะสุดยอด
ทั้งสามคณะ คณะแรกครับ
คณะแรกเรียนเชิญท่านคณะกรรมการประกวดการแข่งขันบายสี
นะคะ นะคะทุกคน คนมาแบบคนมาแบบคนไหนมามาตรงนี้อ่ะ
นำโดยท่านอาจารย์ขวัญใจ ปัญญชุนผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก
ต้องมีโทรศัพท์ยกขึ้นมาถ่าย นะคะโทรศัพท์มีต้องยกขึ้นมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายนะคะฝรั่งต่างชาติเห็นยืนตะลึงถ่ายรูปเซลฟี่นะคะทุกคน
วิทยาลัยในวัง นายเทวัฒน์
นะคะโอ้โห
ในวัง
กิจกรรมวันนี้ไฮไลท์งานเลยนะคะคือพานบายสีสู่ขวัญที่
ท่านที่สี่
เย็บด้วยฝีมือคนไทยคือปักด้วยฝีมือคนไทย
นาย ธนาวัฒน์ หล่อประโคน นายช่างศิลปกรรมชำนาญงานกลุ่มงานประณีตศิลป์สำนักช่างสิบเงินกรมศิลปากร
ส่ง ก็เรียกว่า อะไร แบบ เป็นประเพณีดั้งเดิมอ่ะเป็นประเพณีประเพณีที่สืบทอดกันมาแบบยาวนานเลยนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสายทองงามพร้หมอาจารย์ภาควิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
เนี่ยค่ะ โอ ยสวยงามอลังการนะคะตีสะออนหลายการเย็บการปักการประดับประดาแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะทุกคนกว่าจะออกทำออกมาในรูปลักษณ์ที่ น่าทึ่งน่าแบบน่าทึ่งมากๆสวยงามมากๆแบบนี้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ
ที่ท่านอาจารย์ทั้งห้าท่าน
นะคะ ก่อนจะจากกันไปตีเองก็พาทุกคนชม
รับบายสี ต้น
ใช่แล้วค่ะ
บรรยากาศอยู่ที่นี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าจุดนี้เป็นไฮไลท์งานเนี่ยฝรั่งว้าวฝรั่งว้าวเลยนะคะทุกคน นะคะฝรั่งนะคะเนี่ยขนาดฝรั่งยังยกโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปนะคะทุกคนฝรั่งยังทึ่งนะคะบอกว่าว้าวเลยนะคะเดินผ่านตีเมื่อตะกี้บอกว่าว้าวเลยสวยงามมากๆนะคะทุกคน โอ้โหบ๊ายบายนะคะก็กลับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอด
ค่ะและลำดับต่อไปท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็จะได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับคณะกรรมการประกวดขบวนแห่บายศรี
ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัย นี่คือฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง ฝีมือคนไทยชัยภูมินะคะที่นี่
มีทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรก
เขาเรียกว่าอะไร
นายสุทธิพงษ์เศรษฐรังสี
อ่ะ คนชัยภูมิก็มีรากเหง้ามาจากฝั่งลาวเนาะทุกคนก็คือเจ้าพ่อพญาเลนะคะท่านเป็นคนลาวนะคะทุกคนนะคะไทยลาวก็พี่น้องกันเนาะเสื้อสายรากเหง้าอันเดียวกันนะคะ
นายกสมาคมนักข่าวสื่อมวลชนจังหวัดชัยภูมิค่ะ ท่านที่สามดรอรุณศรีอื้อศรีวงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยว
บ๊ายบายถ้าหากพูดผิดก็ต้องขออภัยนะคะ
อดีตอาจารย์ภาควิชาการท่องเที่ยวและการโรงแรม
อันนี้ตีก็พูดเฉพาะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
ไทยอ่า
และอีกสองท่านติดภารกิจนะคะ
ไทยชัยภูมินะคะทุกคนแต่ที่อื่นตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ
นางรุ่งทิพย์ปุกขุนทศผู้อำนวยการการท่องประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอซับใหญ่ค่ะ
ที่จริงก็ ไทยลาวก็พี่น้องกันเนาะฮักแพงกันเหมือน
เรามาครบห้าท่าน ทำให้กระบวนการตัดสินดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์และยุติธรรมกราบขอบคุณด้วยความเคารพครับ
เดิมนะคะพี่พีเอฟซีทุกท่านนะคะ
และคณะกรรมการอีกหนึ่งชุดที่ท่านเมตตา มาตัดสินเป็นคณะกรรมการตัดสินให้ก็คือคณะกรรมการตัดสินชุดผู้ดีหลวง
ผู้ดีหลวงมีทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันท่านแรกนะคะนางสิริพรนาคนิยมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิประธานกรรมการค่ะ
ครับ นามสกุลเดียวกันเลย
คุณคุณค่ะ
ไม่คุ้นแล้ว
น่าจะเป็นน้องสาวใช่ไหมคะ
ภรรยาที่ ไม่ใช่แล้ว ขอบพระคุณท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ
ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะ
มองไปท่านนายกเหล่ากาชาด อันนี้หมอเน่งเจอกันบ่อย
พี่หมอเน่งค่ะ
หมอเน่ง คนหน้าตาดีแต่งตัวดี
ใช่ เสียงเพราะ
เสียงม้วน
ท่านที่สามนางสาวปฏิตาโชคสุวัฒนสกุลประธานหอการค้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เกียรติ
ใช่ วันนี้มาจากจังหวัด ท่านที่ห้านางอาภรณ์โคบำรุงอดีต